ขออยู่แบบนี้แม้มีน้องเป็นนักร้องดัง ปัจจุบันแสนนากาทิ้งคราบลูกทุ่งเพื่อชีวิตนั่งตำน้ำพริกขายตามสั่งเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หลังโด่งดังกับวงนากาเมื่อครั้งอดีตสำหรับพี่ชายคนโตแห่งตระกูลสุขพิมาย อย่างแสนนากาหรืออมรสุขพิมายพี่ชายคนกลางของเสกโลโซ หลังจากนั้นก็หายหน้าหายตาไปจนช่วงหลังเริ่มมาปรากฏตัวในคลิปของเสกโลโซบ้างเป็นครั้งคราว ปัจจุบันนอกจากจะร้องเพลงแล้ว เจ้าตัวยังผันตัวเองเป็นพ่อค้า เนื่องด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทำให้ทุกคนทุกสายอาชีพต่างต้องหยุดชะงักจากงานประจำที่ทำ ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออาชีพนักร้อง ที่ต่างโดนงานคอนเสิร์ตยกเลิกเป็นว่าเล่น และไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาเดินสายร้องเพลงได้ในเร็ววันทำให้หลายคนขาดรายได้จำนวนมาก หนุ่มลูกทุ่งเพื่อชีวิตอย่างแสนนากา ก็เลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ขายทั้งน้ำพริกข่าและอาหารตามสั่งไว้คอยเสิร์ฟถึงบ้าน จากการที่เจ้าตัวชอบทานน้ำพริกแบบเผ็ดร้อนถึงเครื่องทำน้ำพริกข่าของทางภาคเหนือ ที่เจ้าตัวนำมาพัฒนาจนเป็นสูตรของตัวเอง แจกเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการให้ได้ลองชิม จนตอนนี้ทำออกมาขายสร้างรายได้เลี้ยงทุกคนในครอบครัว